ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้มีเรื่องราวและบรรยากาศนะครับข่าวๆมาเล่าให้ฟังนะครับผมพร้อมกับราคาทุเรียนวันนี้นะครับวันที่ 12 เดือน 1 2567 นะครับราคาที่จะแจ้งเนี่ยวันนี้เดี๋ยวรอฟังนะครับช่วงท้ายๆวันนี้ผมมีบรรยากาศนะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิมาให้ดูให้ชมกันครับว่าช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวจีนนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างล้นเลยทีเดียวนะครับในช่วงนี้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับช่วงบรรยากาศผมก็อยู่ที่นั่นประมาณ3ชั่วโมงนะครับดูบรรยากาศการเข้ามาของพี่น้องชาวจีนเนี่ยนะครับเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับเป็นคณะทัวร์เป็นคณะ ที่นำเข้ามานะครับตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเยอะแยะเลยนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่ๆน้องๆไกด์นำเที่ยวนะครับฝาก เวลาไปเที่ยวนะครับเจอร้านทุเรียนนะครับ <laughs> เจอสถานที่ต่างๆก็ฝากแวะอุดหนุนพี่น้องเรานะครับพ่อค้าแม่ค้ารวมไปถึงชาวสวนนะครับผมไปดูมาคึกคักมากเลยนำมาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้พี่น้องชาวจีนเดินทางเข้ามาอย่างล้นนะครับต้องบอกว่า เยอะจริงๆนะครับในช่วงนี้ ล่าสุดนะครับเป็นการ ไปที่สนามบินสุวรรณภูมิไปดูบรรยากาศมานะครับเยอะจริงๆเลยนะครับก็ถ้ามีร้านทุเรียนไปเปิดนะครับในช่วงนี้ก็น่าจะดีนะครับเป็นช่วงของฤดูกาลทุเรียนที่จะมาถึงของภาคตะวันออกในเร็วๆนี้นะครับประมาณเดือนกุมภามีนาเมษาเป็นต้นไปนะครับก็จะ ให้พี่น้องเราได้ค้าขายกันอย่าง คึกคักนะครับแล้วก็มีเงินมีทองกันนะครับก็ฝากพี่น้องเรานะครับพี่น้องคนไทยก็ช่วยต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับให้กับนักท่องเที่ยวเขากลับไปก็จะได้ไปเล่าให้กับพี่น้องให้ฟังนะครับจะได้เดินทางมาเที่ยวเมืองไทยต่อนะครับจะได้ค้าขายกัน อย่างคึกคักกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับ พี่น้องเรานะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวกันให้คึกคักคึกคักนะครับฝากพี่น้องไกด์นะครับเวลา นักท่องเที่ยวมาก็ฝากแวะอุดหนุนทุเรียนหน่อยนะครับร้านใหญ่ๆร้านเล็กๆนะครับตามข้างทางอะไรต่างๆเนี่ยก็ รบกวนทัวร์จอดนิดนึงนะครับ <laughs> หากมีโอกาสนะครับผมจะเดินทางไปถ่ายให้เนี่ยดูบรรยากาศนะครับไปด้วยนะครับผมก็มาเรื่องของราคาทุเรียนวันนี้นะครับหลังจากที่ดูบรรยากาศแล้วนะครับก็คึกคักกันทีเดียววันนี้ราคาทุเรียนก็คึกคักไม่แพ้กันเช่นเดียวกันนะครับ หมอนทองวันนี้นะครับวันที่ 12 เดือน 1 67 นะครับมีการรับซื้อ AB 205 บาทนะครับ ABC 170 ถึง 175 นะครับหลายเจ้านะครับแถวตาลักก็มีนะครับขลุงก็มีนะครับในการรับซื้อหลายพื้นที่ C 145 ครับ D 100 แล้วก็ตกไซส์ 90 นะครับ ทางด้านชะนีครับ ABC วันนี้เห็นมีหลายพื้นที่เปิดมามีตั้งแต่115 บาท 120 แล้วก็ 130 นะครับ ส่วน AB เนี่ย130 บวกนะครับ C 110 นะครับทางด้านพวงมณีวันนี้ ABC 165 บวกนะครับถึง 170 บาท D ก็อยู่ที่ 80 บางเจ้าก็มี 85 90 นะ C 120 นะครับทางด้านกระดุมนะครับ ABC 160 นะครับ D 80 ถึง 90 นะครับ แล้วก็ C 105 บาทครับ ก้านยาว ABC 150 นะครับ C 120แล้วก็มีถามมูซันคิงนะครับ ก็เห็นมีอยู่เจ้าหนึ่งรับซื้อนะครับ ABC 200 นะครับ 1.7 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ราคาทุเรียนวันนี้ หากมีอะไรเพิ่มเติมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่ๆนะเรานะครับ คอมเมนต์บอกราคากันเข้ามาหน่อยแล้วเดี๋ยวผม ว่างๆแล้วผมจะพิมพ์ราคาไว้ที่ใต้คอมเมนต์กันแล้วกันนะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ การท่องเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้ก็คึกคักกันเลยทีเดียวนะครับ เห็นพี่น้องชาวจีนเดินทางเข้ามากันเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ขอให้ทุเรียนเรานะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะเดินทางไปถ่าย เอาบรรยากาศเก็บมาฝากนะครับ ฝากพี่น้องไกด์นะครับให้ เชิญชวนพี่น้องชาวจีนแวะร้านทุเรียนเยอะๆนะครับผมฝากทุกท่านนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านค้าขายร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ